ครับสำหรับการเก็บเต็นท์ Terrace IV ของเรานะครับ หรือตระกูล Terrace ต่างๆนะครับ อันดับแรกเราเก็บเสาทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นการพับ flysheet เริ่มจากเอา flysheet ตั้งไปด้านหน้าของตัวเรานะครับเราจับมุมที่ฝั่งตรงข้าม ที่ไม่มี flysheet นะครับ จับขึ้น พับครึ่งไปนะฮะ จากนั้นก็ตวัด แล้วก็พับไปอีกครึ่งหนึ่ง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็พับครึ่งไป พับให้พอดีขนาดเล็กเท่าๆกับถุงนะฮะ สำหรับการเก็บตัวเต็นท์นะครับ เราควรเปิดประตูหน้าต่างไว้ออกไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นการไล่ลมตอนม้วนเก็บ โดยแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับของเต็นท์ อันดับแรกนะฮะแล้วก็พับครึ่ง จากนั้นก็พับครึ่งด้านหนึ่งนะ แล้วก็พับครึ่งหนึ่ง จากนั้นเราก็ไล่ลมก่อนนะฮะ จับอีกนิดนึง จากนั้นเราก็พับครึ่งเต็นท์นะฮะ ขนาดนี้ โดยสังเกตง่ายๆจากวัดจากถุงก็ได้ครับ ให้มันเล็กกว่าถุงนิดนึง เวลาม้วนเก็บนะครับ จากนั้นรวบรวมอุปกรณ์ต่างๆวางไปบนตัวเต็นท์นะครับ ทั้ง flysheet สมบกเชือก เสาจะอยู่ในถุงนี้ฮะ หลังจากนั้นเราก็ม้วน โดยใช้แรงนิดนึงนะครับม้วนเก็บ เพื่อให้ลมไล่ออกไล่ลมออกนะครับ พอไล่ลมเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็หัวเข่า ใช้แรงหัวเข่ากดไว้นะฮะ ก็ใช้เชือกมัด เพราะหัวเข่าจะใช้ได้ ช่วยได้นะฮะ มัดให้แน่นๆนะฮะ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็ใส่ถุงนะครับ สำหรับถุงตัวนี้ของสนามเดินป่านะครับ จะปรับ รูดขยายได้นะครับ เพื่อให้มันกระชับเข้าไปอีก มีตัวล็อกก้ามปูให้นะฮะ ปึ๊บล็อก ถ้ามันหลวมนะฮะ เพื่อให้แน่นขึ้น กระชับในการ ขนอุปกรณ์ เต็นท์